เรียกงานอะไรคะ <laughs> เรียกทำไม ไม่ใช่จริงๆเราวุ้นว่าเรื่องนี้มันแบบเป็นเรื่องที่ เอามาอยู่ในเรื่องส่วนตัวมันเอามาอยู่ในงานเนี่ย จริงๆมันมันมันควรจะ น้อยที่สุดเท่าที่วุ้นคิดนะในในทัศนคติของวุ้นนะว่าการเป็นดาราวุ้นก็อยากให้แบบมันเรื่องงานคือเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนตัวใช่ไหมแต่ว่าเข้าใจว่าพอมันเป็นข่าวแล้วเนี่ยมันก็ต้องทำใจแล้วก็ยอมรับว่าเออเราเราถ้าเราตอบได้เท่าที่เราตอบมันก็โอเค แต่ว่าถามว่ามันเป็นเรื่องที่จะทำให้เรางานเยอะขึ้นไหมมันก็ไม่ใช่หรอกเพราะว่าเราก็ทำงานเท่าเดิมอยู่ดีอะไรเงี้ยอีเวนต์อีเวนต์น้อยกว่าเมื่อก่อนอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันคงไม่เกี่ยวอะแต่ว่าก็ก็ดีแล้วมีโอกาสมาได้แบบ ได้มาอธิบายว่าความจริงเป็นยังไงมันก็โอเค
พอมีข่าวมาอย่างนี้น้อยไหมครับ
ไม่น้อยเรื่องปกติอะไรคนก็มีสิทธิ์คิดได้หมดทุกอย่างก็ก็ไม่เป็นไรก็มีงานอีกก็ดี
แต่จริงๆคือไม่ได้แบบว่ามีเหมือนหลายคนมีข่าวอย่างนี้มาคอมเมนต์พี่มูพี่วุ้นเคยเห็นไหม
ไม่นะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะตอนที่มันเป็นข่าวกับพี่คิดใหม่ๆอ่ะมันเป็นงานที่ติดต่อมาก่อนเป็นข่าวอีกอะแต่ว่าถ้าหลังๆอะช่วงช่วงอาทิตย์นี้ก็คงหลังจากกลับมาจากญี่ปุ่นนั่นแหละที่ถึงมีคนติดต่อมาเยอะขึ้นก็น่าจะเป็นแบบคงอยากจะอัปเดตมากกว่าแต่ว่าถามว่าดีกันเราเรียกงานหรือโกรธกันใครเขาจะอยากมาเอาเรื่องนี้มามันไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินขนาดนั้นไง <laughs> เพราะว่า ก็ก็ก็วุ้นว่าแล้วแต่แล้วแต่ทัศนคติของคนแต่ละคนดีกว่า
แต่ก็ไม่ได้บอกว่างานเยอะกว่าเก่าเนาะคุณวุ้น
จริงๆงานมันก็คืออีเวนต์เนี่ยเรานานๆที
ธรรมดา
คือคือคือออกทีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอช่วงไหนมีข่าวก็จะมีแบบติดติดกันบ้างซึ่งติดติดกันก็หมายถึงแบบ ไม่ได้ทุกวันแต่ว่าอาจจะเป็นแบบว่าเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแต่ว่าเดี๋ยวมันก็หายไปก็คืออยู่วงการเป็นสิบปีแล้วอ่ะมันก็จะมีแค่แบบอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงนี้มีข่าวช่วงนี้ไม่มีข่าวก็อาจจะซาลงไปอะไรอย่างเงี้ยแต่งานก็ยังเรื่อยๆเพราะว่าอีเวนต์ไม่ใช่งานหลักของเราอยู่แล้วอะ
อืมเอาจริงคือเราเลือกรับงานด้วยไหมครับ
จริงๆก็ต้องเลือกอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าทุกงานแต่งานอีเวนต์ส่วนใหญ่ที่ติดต่อมามันก็เป็นงานที่เหมาะกับเราเราก็เราก็สามารถรับได้
แล้วอย่างงานคู่ล่ะครับคุณวุ้นเยอะไหม
ก็นี่ไง <laughs> ถ้าเกิดจะเรียกกระแสก็เอางานคู่ก็ออกงานคู่ด้วยกันไปแล้วอะแต่จริงๆเราไม่ไม่ได้คิดว่ามันจำเป็นอะไร เพราะว่าถ้าว่างไม่ตรงกันแล้วก็จะพยายามมารับงานอย่างเดียวมันไม่ใช่ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอีเวนต์ไม่ใช่งานที่จะทำให้รวยได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แค่เป็นงานหนึ่งที่ถ้ามีเวลาก็มาออก ยิ่งถ้าไม่มีข่าวยิ่งดีเลยอะนึกออกปะคือคือการมาตอบอย่างนี้การมายืนอยู่อย่างนี้มันก็บางทีมันก็เหนื่อยนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็อยู่ในวงการเราต้องเข้าใจ
พี่วุ้นมีเมื่อข่าวหน่อยมีคนสังเกตว่ากลับจากทริปญี่ปุ่นแล้วพี่วุ้นอยู่ด้วยกลับไปอยู่ด้วยกันมากขึ้น
ชอบคำถาม คืออยู่ด้วยกันมากขึ้นหรือเปล่าอะคะก็ก็ยังกลับมาก็ยังทำงานหนักเหมือนเดิมไม่ได้แบบ ไม่ได้ไม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นหรือน้อยลงก็คืออยู่ด้วยกันเยอะสุดละที่ญี่ปุ่น กลับมาก็ต่างคนต่างทำงาน
ด้วยความที่ทำงานก็ทำงานเหมือนเดิมกลัวมันจะวนกลับไปเหมือนเดิมอีกไหมครับ
ไม่กลัวค่ะแต่ว่าจริงๆก็ประเด็นหลักมันก็มันหลากหลายอะเนาะมันคงไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวอะไรเงี้ยเราก็อยากให้แบบ เอาเป็นว่า อยู่ทำทุกวันให้มันดีไปก่อนแล้วก็ถ้ามันมีอะไรค่อยแก้ไขกันไปดีกว่า
พี่วุ้นจ๋าล่าสุดเรื่องของเพื่อนเราบ้างมีข่าวว่าพี่เจนสุดามีข่าวดีแล้วมีน้องแล้ว
ค่ะ อันนี้ควรจะให้คุณเจนสุดาเป็นคนมาตอบไหมคะเพราะว่านี่ตอบแทนกันไม่ได้ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ท้องเรานะคะถ้าท้องเราเราจะตอบได้แต่อันนี้ก็คือต้องต้องถามเจนดูว่าว่าถึงแบบไปถึงขั้นนั้นหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวเขาคงอัปเดตให้เร็วๆนี้
แบบไม่
หวังว่าจะมีนะ
แต่ยังไม่มีวี่แววใช่ไหมพี่วุ้น
ไม่แน่ใจแต่ว่าหวังว่าจะมีก็คือแต่ถ้ามีจริงๆอ่ะเราพูดแทนไม่ได้อันนี้ก็ให้เดาเองละกันว่ามีหรือไม่มีแต่ว่ามั่นใจว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเจนก็คงออกมาบอกเองก็เดี๋ยวขออีเวนต์ให้เจนเยอะๆนะคะ
เออ
แต่ก็ลุ้นไปกับเพื่อนใช่ไหมคะ
อยากให้มีอยู่แล้วค่ะเพราะว่าใครที่พร้อมเราก็สนับสนุนไงเพราะเราก็เข้าใจว่าคนที่อยากมีลูกก็ ก็อยากมีมากอ่ะแล้วพอได้มีจริงๆมันก็คงแบบ happy มากแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เขามีหรือยัง
ถ้ารู้มีปุ๊บให้เตรียมซื้อของของร้านเลยไหมคะ
โอ้โหเดี๋ยวสิซื้อเร็วมากคือตอนนั้นที่บอกว่าพี่แอนท้องก็ก็จะให้ซื้อเลยยังไม่ก็ต้องรู้เพศก่อน
กดดันไหมครับพี่วุ้นเพื่อนเพื่อนในกลุ่มหลายๆคนเริ่มจะหมดแล้วนะพี่
คนกดดันก็อยู่แถวนี้หมดเลย <laughs> คนอื่นเขาไม่ไม่ไม่ค่อยอะไรมากเพราะว่าเหมือนเหมือนกับเขาคงรู้แล้วแหละว่าเราก็ตอบคำถามเดิมว่าเราก็ยังไม่พร้อมจริงๆเลย
เอ๊ะขอบคุณค่ะพี่
ค่ะ